โอเคขอสวัสดีหนึ่งครั้งยศกาแทนที่ผมหมายเกมที่ชื่อว่าสวัสดีครั้งหนึ่งผมกับวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ เฮ้อ เขาบอกว่า พันอะไรหมื่นเยียผมอ่านไม่ทันเมื่อกี้ผมเผลอกดอ่านข้ามๆไปแล้วก็ที่25ฤดูใบไม้ร่วงปีที่6ผมเราใกล้ที่จะสิ้นสุดฤดูกาลกันแล้วนะผมจะเข้าสู่ฤดูหนาวอีกแล้วนะตามนั้นเลยทุกคน ฉะนั้นแล้วผมขอดูเครื่องนี้ก่อนถ้าเราใส่ผ้าเข้าไป เราสามารถที่จะใส่อย่างวะได้บ้างวะ โอ้ยพวกนี้ไม่ได้เลยของใหม่ไม่ได้เลยนะผมแต่เท้ากระต่ายที่ได้นะไม่รู้ได้อะไรออกมานะผม Iridium bar ก็ได้อ๋อ Iridium bar นี่เสื้อนี้เรารู้แล้วนะผม อันไหนที่เราไม่รู้แล้วก็คือจะไม่รู้นะผม ไอ้ขวดน้ำยาใส่ได้ด้วยเหรอ โอ้โหแต่มันของแพงไม่อยากใส่เลยอะใส่กาแฟดีกว่าอัตตาไปแล้วของกินชั้นเลิศเสื้ออะไรวะ เดี๋ยวมันเสื้ออะไรวะเนี่ย pull over เป็นลายซิกแซกนะผม pattern อ่าแล้วก็มีกลิ่นด้วยอ้าวกำ อ้าวของเต็ม <laughs> เวน โอ้ตายแล้วของเต็มโอเคเดี๋ยวของเก็บก่อน ทุกคนนะผมหลังจากนี้ทุกคนจะเจอเป็นคลิป ลงเหมืองแบบมาราธอนเลยทีเดียวนะผมเพราะอะไรผมอยากได้ของอะนะครับแล้วก็จะไม่มีข้ออ้างอื่นใดๆทั้งหมดทั้งปวงนะจะมีแต่ข้ออ้างที่บอกว่าอยากได้ของครับผม ตามนั้นเลย ก็ หัวอันเนี้ย ผมเอาไปปักไว้กับอะไรวะ เอ๊ะนั่นมันไปไหนแล้วอะ ไม่รู้ช่างมัน อ๋ออยู่นี่ โอเคเราจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะผม3ก้อนนี้นะผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเอาเข้าคลังตามปกตินะครับ มา เสื้อผ้า หน้าผม แล้วก็อาหารเก็บไว้นี่ ปูนี่เหลือเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ เหลือไม่เคยเก็บอ๋อปู4น้อยนะผมยังน้อยอยู่ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ขากระต่ายเทพซ่า ตามด้วย speed grow ขั้นเทพ กาแฟ Monster Mug ที่เราควรทำเพิ่มได้แล้ว ถึงแม้จะเหลือน้อยแค่ไหนนะฮะ ทุกคนจำไว้ว่ามันเหลือน้อยมากแล้วนะผมเราจะไม่ใช้ Monster Mug โดยสิ้นเปลืองนะผมเว้นแต่ว่าเราจะลงอันนั้นทั้งวันนะครับ1วันจำกัดการใช้เพียง1ขวดเท่านั้น ตั้งกฎกับตัวเองนะผม เดมิเทียสเอาเห็ดอะไรวะเอาไอ้นี่มาให้เอาหอยมาให้นะผมหอยส้ม ของนี้นะเป็นหอยโบราณนะผม ไหนก็มาแล้วของมันเหลือว่ะเอาซะหน่อยดิหอยส้มเลยแหละไป เสื้ออะไรอะ เสื้อกล้าม อุตา โอ้โหใส่แล้วมันดูแบบ โอ้โหอะไรวะเนี่ยกำยำมากเลยใจเกเรเลยเก็บก่อน <laughs> แล้วไงต่อใส่ดาบไม่ได้ใส่ระเบิดได้ใส่ระเบิดกลายเป็น bomber jacket นะผมใส่สลัดอะไม่รู้ ใส่สลัดก็จะออกมาเป็น เสื้อเขียว เฉลียวใจ ผมไม่กล้าเอาใส่อันเนี้ย Monster Mug มันแพงอะนะผมเป็นเสื้อสีเขียวขอบคุณครับ มีประโยชน์มากให้ตายเด้อ มา เอาของไปเก็บกันก่อนนะผมจะได้ไปสู่เหมืองทะเลทรายกัน มีใครเอา save ผมไปเล่นนะระวังเรื่องระเบิดด้วยนะผมระเบิดในห้องนี้นี่คือกระจุยเละเลยนะบอกไว้ก่อนนะ เออใครพลาดนะครับผมว่าต้องมีแหละคนพลาดอ่ะ ผมเห็นคนพิมพ์มาไว้ว่าพี่ผมพลาดเละไปแล้วครับ ตามนั้นเลยฮะ ถ้าพลาดก็ GG ครับผมลอง resave แล้วกันนะฮะ <laughs> ไปทุกคนเริ่มจากวันนี้กินอาหาร Spicy Eel นะผมอาหารสุดเลิศรสของเราที่ ผมชอบสุดแล้ว ส่วนเรื่องคุยกับสัตว์เรื่องอะไรอะไรกับสัตว์ไว้ก่อนเลยนะผม อ่ะเดี๋ยวนะผมมาทำไมที่นี่วะ ถ้ามาแล้วเจอ ผมกรี๊ดเลยนะไม่เจอดีกว่านะครับผม ไม่เจอดีกว่าดีกว่าเยอะนะครับถ้าไปเจอปุ๊บนี่คือผมจะรู้สึกช้ำใจมากผมไม่ได้เอาจอบมาไง ช้ำใจตายเลย ไป มุ่งหน้าสู่เมืองทะเลตาย โอเค วันนี้ คาดหวังอะไรถามงี้ดีกว่า วันนี้ทุกคนคาดหวังในคลิปจะเจออะไร คิดไว้ในใจนะดูดีกว่าจะเจออย่างนี้ทุกคนคิดหรือเปล่าจะได้เลยมานะ ผมคาดหวังอยากได้ของอัปเกรดไอ้นั่นอะสปริงเกิล เผื่อจะได้เพิ่มผมคาดหวังนะ แต่ก็นะรู้ว่าโอกาสดับก็ต่ำเตี้ยอยู่อะ ที่ได้มา2อันเมื่อกี้นี่คือถือว่าแบบดวงชะตาคือแบบ ให้สุดๆแล้วอะ นะผมแล้วก็ตรงนี้ เจอหลุมลงหลุมแล้วกันนะผม ใช้มาตรการเจอหลุมลงหลุมไม่เจอหลุมก็ไปต่อ นะครับโอ้ยกำลังหันไปเกาจมูกพอดี มาเข้ามา โอ้ย โอ้ สวยทีเดียวแตกครับผม อันแน่มัมมี่คุง เฮ้ยวันนี้มัมมี่ไม่ให้นี่ว่ะ ไม่ให้ผ้าผมมาตัวเมื่อกี้ ตัวอื่นต้องให้ ตัวละทีพอเว้ย ไม่รู้คิดเองแบบอัตรากาชิกับมัมมี่สูงมากเลยอะคือแบบตีตีคีตีตีคีตลอดเลยอะ ตัวอื่นนี่ยังฟันตั้งนานนะฮะหรือว่าเพราะพลัง Crusader ด้วยวะ เกี่ยวไหม เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้แต่หลุมเยอะมาก ไปละ ลงแต่หลุมนี่แหละ เพชรครับผม750วันนี้ผมบอกเลยผมมองเพชรเปลี่ยนไป ตั้งแต่ save ละไอ save Stardew ไอ อะไรนะเขาเรียกว่าแบบทะเลนะผม การมองเพชรของผมก็เปลี่ยนไปมันกลายเป็นของมีค่าไปแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนไม่ฮะเมื่อก่อนเราก๊อปขายไงเดี๋ยวนี้มันมีค่ามาก เจ็บอะ โอเคทางลงมา พุ่งมาหาผม3ตัวทุกคนผมว่าผมควรที่จะใช้การเคาน์เตอร์แล้วฟันสวนแล้วแหละงานเนี้ย โอเค เจ๋งป่ะเคาน์เตอร์ แล้วฟันสวนโดน มันใช้ได้นะเคาน์เตอร์แล้วฟันสวนเนี่ยผมบอกเลย ถ้าใครคิดว่าแบบจังหวะนั้นหลบไม่พ้นแล้วกดเคาน์เตอร์หนึ่งทีนะผม อยู่เป็นตัวนี้นะใช้กับแม่งไม่ได้ เฮ้ยฉี่เจม ขอบคุณครับ ไอ้นี่ไม่อื่นได้อีกไหมหรือไม่ได้แล้วมันได้แค่กระดูกปะกระดูกกับอะไรไม่รู้โอ้ไร้สาระมาก เอ้ย โอเค โยน artifact ที่ไม่ใช้งานทิ้งนะครับมันเปลืองนะผมเปลืองเนื้อที่ช่องมากๆ อยากเป็นอาหารแล้วเหมือนกันเนี่ยเริ่มสลัดเริ่มไม่อยู่ท้อง กระเพาะเริ่มใหญ่ขึ้น โอเค เฮ้ย ไป ตั้ม อันแน่ชั้นนี้ ชั้นของมัมมี่คุง ผีตึมเลยเว้ย ทางลงมาแล้ว มาเร็วซะด้วย อ้าว สองลงแล้วเนี่ย สามลงหน่อยไหมสามลงหน่อยไหม ไม่มาเว้ยสองลงบ่ อ้าวเค้ก อะไรคือเค้กใส่กล่องรออยู่ตรงหน้า อย่างกับแบบเป็นของขวัญวันเกิด ของใคร area นี้มีแต่ monster ผม เฮิบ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  Mega Bomb ว่ะ สวย ชิวๆนะวันนี้ไม่ลงแบบไม่ค่อยรีบนะผมลืม monster มัดว่ะลืมฉีด เพิ่งจะเที่ยงเลยมาฉีดทัน กาแฟซดไป เพราะว่าทำไมรู้สึกมอนมันไม่รักไม่หลงเท่าไหร่เลย ตอนนี้มอนรักมอนหลงนะผมลงไปปุ๊บเจอชัวร์ แบบเบิ่มๆเยอะๆมากๆทั้งข่าวอ่ะ อ๋อทั้งข่าวโอ้โห เออรักหลงจับ รวมเป็นก้อน เออจะติดโควิดไหมวะเนี่ย ถ้าติดก็คงติดจากที่นี่แหละทุกคนดูจากปริมาณเมื่อกี้แล้ว ถามว่าหมดไหมดูดีๆยังไม่หมดด้วย แต่ค้างคาวแดงมาถึงขนาดนี้เลยเหรอวะเมื่อก่อนก็ไม่ถึงขนาดนี้นะ หรือว่าเพราะค้างคาวอัปเกรดอะไรแหละคงไม่มีอะไรมากหรอกอย่าคิดเยอะ ขอซัดสลัดนิดนึงนะผมเลือดผมเหลือต่ำแล้วเหลืองแล้วนะผม ที่นี่เลือดเหลืองไม่ใช่เรื่องดีนะฮะรู้ๆกันอยู่ หลายๆคนคงตายคาเหมืองมาแล้วแหละผมว่า จะพยายามไม่ตายคาเหมืองแล้วกันนะผมว่าของหายไม่คุ้มว่ะ นั่นแล้วชีวิตอย่าอยู่บนความเสี่ยงครับผม โอเค โอเคอ้าวกดผิดทาง เรียบร้อยโดนระเบิดตัวเอง ผมคาดหวังว่าตัวเล็กๆมันจะ drop ของดีๆมากเลยคุณเชื่อป่ะ ผมว่ามันมีโอกาส drop จริงๆอะ เนี่ยตัวเล็กของไอ้ค้างคาวเนี่ยไม่ใช่ของพวกสลามเนี่ย ผมรู้สึกผมได้ของดีจากเขาบ่อยมากเลย ก็ดูไข่ไดโนเสาร์เอามาไหมวะ ไม่เอาหนึ่งอะ แต่ว่าได้เพชรอีกอะโอ้โหชั้นนี้ โอ้ชั้นนี้ใครมีดาบเนี่ยสนุกอะผมบอกเลย ดาบแบบฟันบัคคิวเลอร์อะ ถ้าไม่มีบอกเลยวิ่งกันว่อน ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวลืมดูเลือดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ เคาน์เตอร์ เติมเลยดีกว่าเสียว <laughs> ถึงสู้ได้แต่เติมดีกว่าเสียวก่อนกันไว้ก่อนกันดีกว่าแก้ โอเค จะบอกว่าดีสู้ยังไงดีวะ อธิบายคำพูดไม่ถูกว่ะ ผมว่าเวลาเขาเลื้อยมาใช่ไหมแล้วฟันหนึ่งครั้งแล้วพยายามวิ่งตามอะครับผมตัวเขาจะกระ knockback ข้างหลังไง แต่ knockback ของเขาเนี่ยตัวหางไม่ได้ knockback ตามด้วย knockback แต่หัวนมแล้วเราก็โอ้ย prismatic เย้หินลูกอ่ะเดี๋ยวของเต็มเกือบแล้ว ถ้าลงเหมืองไปเมื่อกี้นี่เกลียดตัวเองเลยนะ จริงสรุปแล้วค้างคาว drop ของเยอะสุดไม่ใช่ slime drop ของเยอะสุด ค้างคาวมาไงวะพูดถึงค้างคาวเมื่อกี้ ตามนั้นทุกคน โอเค ปาลงต่อ ชั้น26ได้ prismatic มา1ก้อน เนี่ยเห็นปะพยายามฟันเข้าไปเรื่อยๆตรงตัวข้อต่อเขาเรื่อยๆมันก็จะตายเองนะผม ยิ่งตัวยาวยิ่งฟันง่าย อู้อิริเดียม ทิ้งฟอสแล้วกัน ยอดฉีเจม34เหรอ มีหลายอย่างที่ผมอยากได้นะมีเหลืออีกหลายอย่างที่ยังไม่ปลดนะผมก็ต้องปลดให้ครบทั้งเกมให้ได้ครับผม เพื่อกอดสำเร็จ 100% 100% 200% 300% ไม่เอา จริงดีกว่าอันนี้เชอรี่ ฟาดสวย อีกแล้วเหรอเองก็ตัวปลอมเหรอ ทำซะอยากถามแต่ตัวจริงวะ เธอเป็นตัวจริงหรือฉันเป็นตัวร้าย อ้าวนี่ก็ตัวปลอมเหรอ ล็อกคาบหรือเองรออะไรอ่ะ5 โมงเย็นแล้วครับผม เอาอีกแล้ว ไหนดูสิตัวจริงตัวปลอมตัวปลอมอีกแล้วครับท่าน เฮ้ย อุตส่าห์เดินเลี่ยนแล้วติดอีกเหรอ ไปซีอิ๊วหมดนมแล้วก็ไอ้นี่ก็หมดด้วยนะครับ กาแฟ นี่ผมวิ่งมาตลอดใช้กาแฟหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ตัวเลยเนี่ย โอเคต่อ โอเค ไอ้นี่อีกแล้ววะ เศษสลามสีม่วง มันดีนะแต่ขี้เกียจเก็บไปอะเก็บไปก็ไม่ได้ใช้ เพราะเหลือไว้คู่นึงตลอดอยู่แล้วไง เฮ้ย ว่าจะไม่โดน damage นะเมื่อกี้ โดนเฉย อือหือ บางครั้งในสมาธิในการเล่นนะผมเงียบไปไม่ต้องแปลกใจ กำลังใช้แบบกึ๋นอยู่ว่าแบบ จะตายป่าวะจะตายหรือเปล่า ผลลัพธ์ออกมาดีโอเค ตรงนี้มีหลุมหล่นลงไปนะผมก็เดี๋ยวขอเติมยาให้เรียบร้อยก่อนเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากนะผมแต่ก็คือยังอยากฟาดอยู่นะฮะ ใจยังรักอยู่ไปโดด5ชั้นนะผม ชั้นนี้มีแต่มัมมี่เยี่ยมผมรอมานานแล้วชั้นแบบนี้เนี่ย ตอนนี้หลงรักลัมมี่มากๆนะผมเดี๋ยวพอเรามีชั้นพอมีของ bug killer เราก็สนใจ พวกแมลงแทนนะฮะ จริงผมไม่คิดไปเองหรอกมันพอใส่ Crusader มัมมี่ตายง่ายขึ้นมากอะ ปกติต้องระเบิดซ้ำใช่ไหมระเบิดซ้ำไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือการได้ไอ้นี่มากกว่าเว้ย นี่ละกันทิ้ง ปัญหาคือการตีละครั้งเดียวติดขี้ตายมากกว่าอยู่ๆมันเหมือนติดขี้ง่ายขึ้นนะครับ มันมีอัตราลบอัตรา critical ป่ะเนี่ย amethyst ป่ะ นี่ละกันเขียวๆ กี่ตัวเนี่ย โอเคหมดแล้วเหรอ ว่าอะไรวะ โอเคหมดก็หมดไป โอเค คุณพระเจ้าผมขอชั้นมัมมี่เยอะๆเอาแบบ มีแต่มัมมี่ก็ได้อะผมชอบมัมมี่มากกว่าสนุกล่าง่ายดี ขอมัมมี่เยอะๆครับเอาแบบเยอะๆเอ๊ะทางลงหาย เอาเยอะๆเลยนะเยอะๆนะ หลุมป่ะ ไป ลงหลุมนี้สิพระเจ้าได้กล่าว มัมมี่ แต่มันตัวเดียวเองอะ น้อยไปอะพระเจ้าขอเยอะๆ หรือว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ โอ้ยผีเต็มเลย หลุมใหม่แล้วว่ะทุกคน prismatic เอ้าผมไม่ได้เก็บ emerald มาเหรอ งั้นเอาเศษทองออก โอเค โดดครับ6ชั้นสวย มัมมี่หายไปแล้วไม่เอาจะมัมมี่พระเจ้ามัมมี่ให้ผม ยังงอแงนะ spicy eel สวย ถ้าเกิด spicy eel รอบนี้หมดแล้วเราทำมันจะหายากไปวะปลาไหลหายากมาก ถ้าไม่แบบที่นี่นี่คืออย่าหวังอุ้ยของดี อ้ายมีแต่ของอยากได้ ต้องเอากลับไปให้ได้นะผมของเมื่อกี้ เป็นปุ๋ย ประโยชน์ไม่อาจจะไม่ค่อยดีมากแต่ก็ยังดีอ่ะ หรือมันดีวะจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่ะไม่เคยใช้ปุ๋ยนานมากแล้ว หลุมอีกแล้วว่ะ ตกหลุมขึ้นไปไว้ตัวหนักไปแหละดูทางเอ้ย ไหว ไงต่อเอ้าทางลงไม่มี อ่ะ ชั้น55อู้ค้างคาว ทาง E มาว่ะ ทิ้งอะไรได้บ้างวะทุกคน แซป ไปไหนแล้ว ถ้างั้นก็เดี๋ยวของอาจจะเต็มอีกรอบนึงเอาอะไรออกดีวะแต่ไว้ก่อนเอาสลัดให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้เวลา4 ทุ่มแล้วนะผมทุกคน เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรโอ้โหอะไรนี่ตัวมอนเตอร์อีกแล้ว ไม่น่าพูดมีอะไรเลย มีเรื่องทุกที โอ้โห เอ็งซ้ำซ้อนกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหขดกันเป็นอะไรเลย โอเค ได้แล้ว1ตัว โอ้ยค้างคาวเต็มเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อ้าวอ้าวพอจะตาย หมดยัง เหนือล่างแล้วผมตัวอะไรไม่รู้ดูสิ ค้างคาวโอ้โห กินยาแป๊บท่าทางจะเจ็บเว้ยเหลือ50แล้ว โชคเที่ยว10เหรอแต่ก็เจ็บอยู่นะ ตัวหลายทีอ่ะ โอเคตัวท้ายเอ้ย2ตัวดิ อันนี้ไม่นับ เจ๊จบ เหนื่อยว่ะ เคไปที่อิวใหม่แล้ว ปัญหาเยอะนักมึงเอาไป2ลูกเลย หูยเลือด เหลือ29ระเบิดตัวเองตายนี่ฮาเลยนะ คอนเทนต์ใหม่เลยประจำรายการสแต็กตายเพราะระเบิดตัวเอง เสนอต่ออิลิกขอยากันระเบิดหรือไม่ก็แขวนกันระเบิดจากตัวเอง หรือจาก monster ก็ได้ไหนมันมอนระเบิดนี่ใช่ไหม มีไอ้เป็นนั่นน่ะไอ้ชื่ออะไรนะ ไอ้แคปอะ ใช่ปะใช่แคปปะวะมันชื่ออะไรลืมชื่อแล้วเวรกรรม ไอ้ตัวที่มันวิ่งใส่อะวิ่งใส่ในเหมืองเททรายแล้วก็ระเบิดตัวเองอะเอ้ย ไอ้นี่ว่ะ ของดีของดีเดี๋ยวอะไรทิ้งดีวะ ของเต็มหมดแล้วว่าทำไงดีอะต้องมีบางอย่างที่สุดเสียสละ อ้าว นี่ต่างหาก Enchanter เอ๊ะ นี่คือแล้วหลอม จีเจียมสวย เที่ยงคืน10 นาที ถ้ามี15จะเป็นเที่ยงคืน15 นาทีกับวันที่ฉันนั่งเหม่ออะไรวะ <laughs> ตรงนี้ต่อ ผมว่าผมเริ่มง่วงๆแล้วทุกคนมันมีแบบอาการแบบ อาการง่วงจากการอาชีพหรือว่าอาการอะไรก็เนี่ย หรือว่าแพ้อากาศกำเริบ เสิร์ฟสารที่สุดบรึม ขอทางออกนะครับตรงนี้เลย เฮ้ยค้างคาว ไม่มี ใครบอกพันค้างคาวเล่นจนถึงสุดทางเลยกัน ขี่ซะงั้น เออ ตีหนึ่ง อยากฆ่าอีกอะชอบอะ ผมชอบมากเลยอะไอ้ค้างคาวอะมันดูแบบ เจ๋งอะ ไม่ได้ โอเคท่านต่อไป แบตเตอรี่อ่ะ ควรเก็บไหมวะเนี่ย140ได้นิดนึง Iridium bar มีหรือไหม ไม่มีปั๊บ150นะผม ของไม่ค่อยคุ้มเลยฮะวันนี้ ไปนอน วันนี้วันศุกร์นะครับ ใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วพรุ่งนี้มีเทศกาล Spirit Eve ด้วยนะครับผม สวัสดีคุณเพนีนะครับ พรุ่งนี้ฉันว่าพวกเราควรจะไปงาน Spirit Eve นะ ได้ครับ ของที่ได้มาสรุปรวมวันนี้ก็จะมีหินรุ้งหนึ่งนะผม เอนชัน อีลินเชอร์เหรออ่านว่าไงเอลินเชอร์เอลินเชอร์ เอลิเชอร์นะผม สามารถใส่ปุ๋ยได้อัตโนมัตินั่นแหละ แล้วก็ของจิปาถะมากมายไก่กองเหมือนเดิม คลิปนี้กี่ทีแล้วขอดูเวลา ไม่ไหวอะง่วงอะเดี๋ยวขอพักก่อนละกันทุกคนขอพักผ่อนร่างกายเพิ่มเติมนิดนึงผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามทางหน้าผมนายเป็นสิ่งที่มีชื่อว่า Stardew Valley ผมก็ขอโทษที่คลิปนี้สั้นๆนะผมเพราะว่าวันเดียวเองนะครับแล้วเจอกัน part หน้าละกันนะผมขอบคุณที่รับชมทุกคนนะผม แล้วเจอกัน part หน้ากับ วันที่6แล้วก็เทศกาล Spirit Eve นะผมหวังว่าจะสนุกกันใน part หน้านะผมขอบคุณทุกคนมากๆนะผมถ้าเกิดชอบดีอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมแล้วก็ฝากเขาได้ชมงานพวกเราข้างหน้าเจอกันข้างหน้าสวัสดีครับผมผู้สมัครทุกคนด้วยนะผมเจอกันข้างหน้านะผมบ๊ายบายครับ ไปพักผ่อนกันเตอะง่วงจังเลยนะ เฮ้ยมันสามารถใส่ผ้าอะไรได้บ้างวะไหนๆวันนี้ก็ไม่ save แล้วขอลองหน่อยเถอะ มามะ เอาละ เราทำการยัดของที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะผมอะไรที่มันรู้อยู่แล้วนะผมเนี่ยยัดเข้าไป ไม่เป็นไรทุกคนเราไม่ได้ save นะผมเราจะลองให้ทุกคนดู ได้รู้ part หน้าควรทำอะไรนะผม Prismatic มันต้องลองอะไรของธรรมดาแน่ๆนี่ Monster Mug อยากลองมากกูกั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 ก อย่างวะ Dark Highlight เสื้อม่วงเหรอ ไม่ work ไม่ work Pink Cake อะ โบ๊ะเอาให้ ชุดชมพูอะทุกคน สีน่ารักเชียว ลองอีกลองอีกอะไรอะไรน่าลองบ้างคนหมึกคนหมึกคนหมึก อะไรอะ Midnight Dog Jacket Midnight Dog Jacket คุณเป็นพนักงานขายตัว Elixir ขวดใหญ่ อะไรวะเนี่ย Leatherman Leatherman ว่ะ <laughs> นี่คือดีวะอันไหนฮาบ้างวะ Iridium Bar ไปแล้ว ระเบิดระเบิดดำอ่ะอ๋อมาแล้วเหมือนกัน Prismatic รู้แล้ว Radiant อ่ะเอาสักหน่อย วับก็ให้ อะไรวะเนี่ย Turtleneck เสื้อคอเต่าเหรอเฮ้ยคอเต่าสีเขียวว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะสวยอยู่หน้าเนี้ย เข้ากับหัวเรามาก <laughs> เข้าตรงไหนวะเนี่ยเอาอีกเอาอีก แฮมเบอร์เกอร์ไป เสื้อแฮมเบอร์เกอร์แหละรู้เลย เอาความไม่ต้องใส่หรอมั้งเอามิจิโอะผม ตัดไป เฮ้ยเสื้อหลากสีอะสวยอยู่นะขอลองหน่อยดิ เสื้อหลากสีทุกคน วัตตา แต่มันเป็นลายเฉยโอ้มันไม่เท่มันไม่วิบวับอะถ้าวิบวับต้องมีแค่ของเราแหละที่วิบวับได้ เศษสลามอะจะกลายเป็นสลามไหมวะ อะเขียวๆอะไรเนี่ยอย่างวะ อันเนี้ย เสื้อดำมาเชียว อันนี้รู้แล้วอันเนี้ยหมวก อันนี้เศษไม่เคยลอง หมดแล้วมั้งนี่น่าลองได้นะผมเสื้อของเสื้อหินแล้วคงไม่ต้องมีปัญหาหรอกนี่อันนี้ดีกว่าลองด้วย อะไรอะ เท่อยู่นะเสื้อนี้ ใช้ได้อยู่นะครับผมบางอย่างก็สวยจริง แล้วก็อย่างสุดท้ายขวดหมึก เอา inventory full Oh god this อ้าว เก็บผ้าไปทำไมอะ ผ้าแล้วก็ อะไรวะเมื่อกี้ทำอะไรลืมเลยอะ หมึกออกไปแล้วนี่หว่า ถ่านนะโอเคอีกสักอันหนึ่งพอละปิดคลิปเถอะทุกคนมันเสียเวลามากเลยการทำอะไรไม่รู้อยู่ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะผมบ๊ายบายครับเจอกันเจอกันแล้วก็ต่อ part หน้านะผม